สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมช่อง SUPPEXP TO นะครับวันนี้ก็พามาเบิ้งครับ เข้าดอครับ เบิ้งไงครับวันนี้ก็ที่เป็นไหนก็ไปเบิ้งกันครับ นี่นะครับ นี่เป็นน้ำครับ น้ำไหลไปตามมีป่านะครับ เบิ้งกันเลยครับวันนี้ ครับเข้าดอ นี่ครับเห็นไหมครับ มีแต่อันงามๆเลยครับนี่ งามๆกำลังเป็น ที่เป็นเม็ด กำลังเป็นนมอยู่นะครับเป็นน้ำนมอยู่ พอมีนกนะครับอยู่นี่ นี่เห็นไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ของงามเลยครับ บรรยากาศอยู่บ้านเขาครับ โอเคนะครับก็สำหรับนี่ก็บ่มีอย่างมากมายครับ ถ่ายทุ่งนาให้เบิ่งงามๆนะครับมื้อนี้
这次我真的睡着了。
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ